ทำไมท้องเสียแล้วจึงห้ามดื่มนม อาการท้องเสียนั้นเกิดจากอะไร ก็ได้แก่ หนึ่ง การติดเชื้อทั้งจากเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับอาหารที่ไม่สะอาด หรือปรุงไม่สุก อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อที่ลำไส้ และก่อให้เกิดอาการถ่ายเหลว คลื่นไส้อาเจียนได้ สอง เกิดจากอาหารเป็นพิษ เนื่องจากการกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสารพิษจากเชื้อโรคปนเปื้อน พบเป็นสาเหตุให้มีอาการถ่ายเหลวได้เช่นกัน โดยทั่วไปมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากกินอาหาร เมื่อเทียบกับการติดเชื้อที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงก่อน อาที่จะเริ่มมีอาการ สาม สาเหตุอื่นๆก็คือ กรณีที่มีการอักเสบของลำไส้จากโรคต่างๆ ยาหรือการฉายแสง ท้องเสียอันตรายหรือไม่ ท้องเสีย อาการของท้องเสียหรืออุจจาระร่วงเนี่ยก็พบได้ทั้งในเด็กและก็ผู้ใหญ่ โดยทั่วไปหากมีอาการท้องเสียไม่รุนแรง และได้รับการดื่มน้ำและเกลือแร่ทดแทนอย่างเพียงพอ มักจะไม่เกิดอันตราย โดยอาการท้องเสียส่วนใหญ่มักหายได้เองภายในไม่กี่วัน ยกเว้นการติดเชื้อบางชนิดที่ทำให้มีอาการท้องเสียที่ค่อนข้างมาก และก็มีอาการรุนแรงก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ทำไมท้องเสียแล้วถึงห้ามดื่มนมนะครับ เพราะว่าเมื่อมีอาการท้องเสียควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนม เช่นเนย ไอศกรีม ชีส เพราะในนมมักจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลที่ชื่อว่าแลคโตส โดยหากเกิดอาการท้องเสีย จะทำให้เซลล์ที่ผนังลำไส้มีความบกพร่องในการสร้างเอนไซม์ที่มีชื่อว่าแลคเตส ที่มีไว้ย่อยน้ำตาลแลคโตส ทำให้น้ำตาลไม่ถูกย่อย และหมักจนเกิดเป็นลมท้องอืด และยิ่งทำให้ถ่ายเหลวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการดื่มนมอาจจะทำให้การท้องเสียนั้นแย่ลงนะครับ อาการท้องเสียเป็นอย่างไร ก็จะมีอาการปวดท้อง ท้องอืด มีลมในลำไส้ ถ่ายอุจจาระเหลวและถ่ายบ่อย อ่า ก็คือมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน คลื่นไส้อาเจียน มีเสียงท้องร้องจากการบีบตัวในกระเพาะอาหาร สำหรับอาหารที่ควรกินนะครับ ก็ได้แก่อาหารที่มีรสจืด ย่อยง่าย อาหารที่ไม่มีส่วนประกอบของนม และควรงดผักผลไม้ก่อนนะครับ โดยทั่วไปหากมีอาการท้องเสียไม่รุนแรง ก็อาจจะหายได้เอง และก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ยกเว้นหากมีอาการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิด ที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียค่อนข้างมาก และก็สูญเสียน้ำจำนวนมาก รวมถึงมีระดับเกลือแร่ในเลือดผิดปกติ อาจจะมีอาการซึมลง และทำให้เกิดความดันเลือดต่ำลง จนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ วิธีการรักษาอาการท้องเสีย ก็คือ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดื่มเกลือแร่บ่อยๆ เพื่อชดเชยน้ำและแร่ธาตุที่สูญเสียไป หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำผลไม้ น้ำอัดลม และเครื่องดื่มที่มีนมเป็นส่วนประกอบ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และคาเฟอีน รับประทานอาหารอ่อน เน้นการรับประทานอาหารที่ปรุงสุก ถูกสุขลักษณะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง ถ้ามีอาการขับถ่ายเหลวปริมาณมากให้ดื่มน้ำ หรือน้ำที่มีเกลือแร่ผสม เพื่อทดแทนน้ำในร่างกายที่สูญเสียไป แต่อย่างไรก็ตามหากอาการขับถ่ายมีความรุนแรงมาก จนไม่สามารถให้น้ำหรือเกลือแร่เพื่อทดแทนได้ ก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาด้วยการให้น้ำเกลือทางหลอดเลือด และถ้าขับถ่ายแล้วมีอาการปวดท้องบิดรุนแรง มีมูกเลือดจะต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ อาการท้องเสียนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อคนทุกวัย โดยพบในเด็กได้บ่อยกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งอาการท้องเสียส่วนใหญ่มักหายได้เอง โดยควรดูแลตัวเองเบื้องต้น ไม่ให้เกิดภาวะขาดน้ำและเกลือแร่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องเสียนะครับ แล้วก็กินอาหารที่สุกสะอาดล้างมือบ่อยๆ และดูแลสุขอนามัยเป็นประจำนะครับ